สวัสดีครับวันนี้ เรามาทำการตรวจ ATK กันด้วยตัวเองนะครับ ที่ทำได้ตัวเอง โดยที่ว่า ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับเรา มาลองดูวิธีกันเลยนะครับ วิธีการตรวจนะครับผม ขั้นแรก ต้องทำการแกะกล่องออกมาก่อนครับ ปุ๊บอันนี้มันจะเป็นคู่มือวิธีการใช้มันนะครับ แล้วก็ ในซองนี้มันจะมี ไม้แยงจมูกนะครับ มีไม้แยงจมูกแล้วก็ น้ำยามันนะครับน้ำยามันจะอยู่ในนี้ นี่ครับ น้ำยามันจะมีนิดเดียว สำหรับแหย่จมูกเข้าไปนะครับ แล้วก็ จะมี มันเป็นซองแบบนี้นะครับที่แผ่นหยอดเอา ที่เราไปแหย่ในจมูกแล้วก็ไป แช่ในน้ำยาตัวนี้นะครับ แล้วก็ ประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็เรามา หยอดใส่ในตัวนี้นะครับ เรามาลองดูวิธีการนั้นเลยครับ นี่เราฉีกอันนี้แกะอันนี้ออกก่อน มันจะเป็น นี้นะครับ มันจะอยู่ข้างใน ผม แหย่จมูกก่อน แล้วก็อันนี้มันจะแกะตรงนี้นะครับเราอย่าไปจับที่หัวมันนะครับเราจับที่ปลายมันนะครับนี่มันจะมีที่แกะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ นี่นะครับมันเป็นไม้ขนาดนี้ เราจะต้อง แหย่เข้าไปประมาณนี้นะครับประมาณนิ้ว2นิ้วประมาณ2นิ้วนะครับประมาณนี้ ประมาณตรงนี้ได้มันจะมีขีดของมันอยู่นะครับ เราแหย่เข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ให้มันถึง เนื้อเยื่อข้างในนะครับมันจะมีเมือกอยู่แล้วเราก็หมุนควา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 นหมุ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 นแล้วก็ เราก็มาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเราทำทั้งสองจมูกนะครับ ครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแย่ก่อนผมมันจะบอกวิธีให้แล้วเดี๋ยวผมจะหยอด น้ำยาให้ดูด้วยนะครับ เกือบจามไปนะครับ มันจะเข้าไปสุดยานี้แล้วก็ เราก็ ใส่เข้าไปข้างในครับให้มันโดนน้ำยาข้างในนะครับ แล้วเราก็คนคนคนแล้วเราก็หมุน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 ไป หมุนไปปุ๊บ แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อความแน่ใจเพื่อความชัวร์ มันเป็นวิธีง่ายๆครับที่ได้เราตรวจเองก็ได้ที่บ้าน ก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาลหรือว่าถ้าเราตรวจแล้วเราเป็นหรือไม่เป็นบางคนก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ได้ครับ แต่เรา ตรวจเองที่บ้าน ปุ๊บ รอไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ ประมาณ1 นาทีแล้วกัน ปุ๊บแบบนี้ใช่ไหม อ๋อครับ เราอย่าให้โดนมือเรานะครับแล้วเราก็ใส่กลับลงไปเลยในนี้ แล้วก็เราก็ปิดฝา ไปนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดฝาตรงนี้มันจะมีฝาอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีฝาอยู่ นี่ปุ๊บ แล้วก็เราจะก็ทำการหยอดเลยนะครับประมาณ3หยดนะครับผม หยอดลงในแผ่นตรวจ3หยดนะครับ เรานับเลยนะครับ 1 2 3หยดนะครับผม แล้วเราก็ปิดฝาเลยนะครับ ปุ๊บ แล้วเราก็ ปิดฝาแล้วก็เราก็ใส่ในนี้เลยนะครับ อันนี้ด้วยนะครับผม ในซองเราเก็บเข้าในซองนี้ให้หมดเลยนะครับเพราะมันเป็นขยะอันตรายนะครับ ปุ๊บ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยใส่ในนั้นนะครับ เราก็รอประมาณ กี่นาที10 ถึง 15 นาทีนะครับ อันนี้ผมเพิ่งไปฉีดยามาเข็มที่4นะครับ ไฟเซอร์ แล้วก็ ผมเพิ่งไปฉีดยามาประมาณ 4 วันที่แล้ว แล้วก็ผมมาตรวจซ้ำเพราะว่าช่วงนี้โควิดเยอะมากเลยช่วงนี้ มันเป็นการป้องกันตัวเองนะครับ โดยการตรวจ ATK ด้วยตัวเองไปก่อน เราก็มาลุ้นเหมือนกับลุ้นนะครับ ลุ้นว่าจะถูกรางวัลที่ 1หรือเปล่า หรือว่ายังไง นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นขีดหนึ่งตรงตัว C แต่ถ้าว่ามันขึ้นที่ตัว T ด้วย แสดงว่าเรามีผลบวก แต่บางทีถ้าเราหยอด น้ำยาลงไปเยอะเกิน มันจะทำให้ตัววัดมันเสีย แล้วมันจะเป็นสี แดงๆทั่วไปหมด อันแบบนั้น แสดงว่าใช้ไม่ได้
เราเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็การตรวจ ATK ง่ายๆด้วยตัวเอง สวัสดีครับ